น ครัวเขาอยู่ชั้นบน ครัววรุตาอยู่ชั้นล่างเราคนละชั้นกันค่ะ มาตักบาตรกันค่ะ มาแล้วค่ะ มาร่วมกันตักบาตรด้วยกันนะคะ สวนแก้วมังกรเต็มไปหมดเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตา ไม่ใช่บ้านวารุตานะคะ วารุตามาตลาดนัดค่ะ เดี๋ยวเข้าไปซื้อด้วยกันนะคะ แล้วมาดูวารุตาได้อะไรมาบ้างราคาเท่าไหร่ที่นี่วารุตากำลังอยู่ที่หนองอีเหลอ หนองอีเหลอนะคะอำเภอปากช่องค่ะ ไปลุยกันเลยอะโวคาโดนะคะหกสิบบาท แก้วมังกรสามกิโลร้อยโอ้โห ดูนี่ดูนี่ ยังไม่ได้เข้าตลาดนัดเลยนะคะ วารุตามาเจอร้านน้องที่เขาขายของไปลุยกันเลยจ้า โอ้ยนี่ แตงกวา
แดงไหมจ้าสด
สิบบาทสิบบาทจ้าแม่ค้าบอกว่าปลูกเองเลยขายถูกได้แล้วก็ปลอดสารใช่ไหมแม่ค้านี่ยืนยันเลยนะ โอ้โหแม่ค้ายืนยันนี่จำไว้เลยนะคะ ตลาดนัดบ้านหนองอีเหลอถ้าแม่ค้าพูดไม่จริงมาเลยค่ะ มุมนี้เลยสิบบาทสิบบาท แฟนซื้อตัวนี้ไปค่ะใส่ชีสลูกละห้าบาทอุ้ยของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ วรุตาเอาอันนี้ถุงละสิบบาท ส่วนบวบถุงละมัดละยี่สิบโอ้ยวรุตาเจอข้าวโพดสีเนื้อสีแดง แล้วก็วรุตาให้ดูแก้วมังกรของป้านะคะ ขายกิโลละสิบห้าบาทวรุตาเกินเลยเหมาห้ากิโลไปเลยค่ะ คุณป้าก็บอกว่าเป็นข้าวโพดทับทิมสยามวรุตาคิดถึงไอ้ส้มโอทับทิมสยามเลยค่ะ บอกว่าพันธุ์นี้นะ ไม่ต้องต้มทานสดได้ด้วยลุยกันต่อเลยค่ะ ผักเผือก เห็นแล้วอยากซื้ออยากซื้อ ยี่สิบยี่สิบสามอย่างห้าสิบ มาเลือกกันเลยจ้าเลือกกันเลยไอ้หนุ่มยืนรออยู่นู่นตรงถนน มือเต็มไปเลยของวารุตาคนนี้เลยค่ะ หนักมากไปกันค่ะกลับบ้านกัน ของเราวันนี้ค่ะ กลับบ้านกันค่ะ วรุตาซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงบ้านแล้วจ้า นี่ค่ะของที่วรุตาได้มาวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวรุตาได้อะไรมาบ้าง แล้วได้ในราคาเท่าไหร่ถูกหรือแพง เพื่อนๆช่วยบอกวรุตาด้วยนะคะ อันดับแรกวรุตาเจอนี่อ้อลืมบอกไปนิดหนึ่งนะคะ ครัวเรามีสองครัว ถ้าผลไม้อยู่ชั้นบน พวกเครื่องแกงทั้งหลายแหล่ พวกผักอะไรอยู่ชั้นล่างแดน ครัวเขาอยู่ชั้นบน ครัววรุตาอยู่ชั้นล่าง เราคนละชั้นกันค่ะ เมื่อกี้แฟนก็เอาผลไม้ขึ้นไปวางข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของ คนชั้นล่างกันก่อนว่ามีอะไร หลังจากนั้นเดี๋ยวไปดูของคนชั้นบนกันค่ะ แกงขี้เหล็ก ถุงละสามสิบบาท เห็นแล้วรีบคว้า แล้วก็นี่แกงส้ม ไข่ปลา นี่ไข่ปลา ถุงละสามสิบเหมือนกัน แล้วคุณป้านะคะ เธอก็ขายสิ่งนี้ด้วย ทับทิมสยาม ไม่ใช่ส้มโอ แต่เป็นข้าวโพด ฝักละห้าบาท เดี๋ยวรุตาแกะให้ดูทับทิมสยาม สีม่วงมาเชียว โอ้โห ม่วงมาก โอ้ย นี่เป็นแบบนี้เลย สีสวยมาก ไม่เคยกินครั้งแรกในชีวิต แล้วก็ไปเจอร้านนี้วารุตาถูกใจ มาราขี้นก ถุงละสิบบาท แล้วก็บวบ บวบสวยๆสดๆใหม่ๆยี่สิบบาท แล้ววรุตาให้ตังค์วรุตาก็เอาของใส่ถุงแล้วก็เดิน พ่อค้าคิดว่าวรุตายังไม่ได้ของ เอาของใส่ถุงมาให้วรุตาอีก บอกว่าของเธอ บอกไม่ของเรามีแล้ว เอาใส่ถุงเขาก็เลย อ๋อ อ๋อเหรอ รีบวิ่งมาตามใหญ่เลย กลัวลูกค้าจ่ายตังค์แล้วไม่ได้ของ อันนี้กะหล่ำปี กะหล่ำ หนอนเจาะ มั่นใจว่าธรรมชาติแน่นอน วรุตาจะเอามาทำปอเปี๊ยะ นี่คือ ยี่สิบบาท ร้านแรกที่วรุตาเข้าไปในตลาดนะ เจอร้านนี้เลยขวาเลยค่ะ แตงกวากิโลละสิบบาท แม่ค้าบอกว่า ปลอดสารเคมีไม่ได้ใช้สารเคมีเป็นแม่ค้าขายเองเก็บเองปลูกเองรู้เองสิบบาทสิบบาทกิโลละสิบบาท ถ้าใครซื้อเยอะมีแถมด้วยนะคะ วรุตาเห็นปลาทูนี่ปลาทูปลาคู่ แพ็คละสามสิบห้าบาท เราก็ไม่ได้กินปลาทูนานก็เลยซื้อมาสองแพ็คเนี่ยค่ะเจ็ดสิบบาท ตามมาด้วยน้ำ น้ำขิงเนาะน้ำขิงใส่ฟองเต้าหู้สิบสองบาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้วรุตาคิดว่าที่เมืองไทยบ้านเราแพงนะคะนั่นก็คือ หัวหอมใหญ่เท่านี้นะคะ กิโลละหกสิบบาทสามลูกนี่คือยี่สิบบาท มีสีแดงอุ้ยสีเหมือนเสื้อวรุตาเลย เมื่อแดงแล้วก็ต้องมาดำคู่กัน แล้วก็นี่ข้าวเหนียว สามอย่างนี้นะคะห้าสิบบาท พ่อค้าเขาแยกผักมาให้วารุตาด้วย ของคนชั้นล่างหมดแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวตามไปดูของคนชั้นบนกันค่ะ วารุตาอยู่ในบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูของคนชั้นบนนะคะว่ามีอะไรบ้าง แค่สองอย่างเท่านั้นเองนะคะแก้วมังกรกับลำไย ลำไย กิโลละห้าสิบบาท อยากจะชิมให้ดู งวดที่แล้ววรุตาก็ชิมให้ดู งวดนี้ก็จะชิมให้ดู นี่ อืม งวดนี้เนื้อน้อยเม็ดใหญ่มาก งวดที่แล้วเนื้อเยอะกว่ากันตั้งเยอะ อย่าดูลูกนี้ อืม เนื้อไม่เยอะค่ะรุ่นนี้ไม่รู้ว่ารุ่นอะไร กิโลละห้าสิบบาท มาถึงตา แก้วมังกร กิโลละสิบห้าบาท วารุตารีบคว้าเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่ กินแก้วมังกรมาไม่เคยได้กิโลละสิบห้าบาทอย่างน้อยสุดนั่นก็คือกิโลละยี่สิบห้าบาท แล้วทำไมถึง กิโลละสิบห้าบาท ดูลูก คือคุณป้าเป็นของคุณป้าเอง เธอตัดเอามาขาย แล้วเผอิญว่าผิวพรรณเขา ไม่ได้สดใส ทุกลูกคือเป็นเหมือนกัน แบบนี้เลย หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่เหมือนกับวารุตาเลยค่ะ ทุกลูก แบบนี้เลย แต่ วารุตามั่นใจมากว่า ข้างนอกไม่สดใสแต่ข้างในตะติงโหน่งแน่นอน ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าแก้วมังกรในสวนวารุตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาผ่าออกมาแล้ว มันหวานชื่นใจจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยววารุตาลองมาผ่าให้ดูนะคะ อื้อหือ เนื้อสวยมาก ตะติงโหน่ง ก็ ตลาดนัด ก็เป็นแหล่งรวมของคน บ้านๆอย่างเรานะคะ ก็เป็นสถานที่ที่วารุตาชอบ แล้วราคาสินค้าเป็นอย่างไรเพื่อนๆช่วยเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับวารุตาด้วยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร แตกต่างจากที่เพื่อนๆไปเดินตลาดนัดกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจเงินให้เดินคู่กันไปนะคะ จนถึงบั้นปลายชีวิตกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย